บ่ายๆของวันศุกร์ที่เป็นเทศกาลแห่งวันหยุดยาว ผมได้พาครอบครัวนะครับออกเดินทาง ซึ่งวันนี้เราไปกัน 4 คน มีผมมีน้องมัมซึ่งเป็นภรรยาของผมแล้วก็ลูกสาวนะครับน้องอ๋อมโดยไม่ลืมที่จะแวะไปรับหลานสาวคนสวยนะครับน้องข้าวปุ้น ซึ่งอายุเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับน้องอ๋อมแล้วครับวันนี้เราเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยลงความเห็นกันแล้วว่าอยากที่จะเล่นน้ำทะเล พอดีที่คุ้งวิมานนะครับมีลานกางเต็นท์เปิดใหม่ให้บริการ ซึ่งอยู่ตรงเนินนางพญาพอดี เราจึงเดินทางไปที่นั่นกันครับ วันหยุดยาวแล้วก็มอเตอร์เวย์เนี่ยเปิดให้ใช้บริการฟรีด้วย ดังนั้นเนี่ยเราจึงหนีไม่พ้นที่จะรถติดแน่นอน เราจึงหลบจากเส้นมอเตอร์เวย์นะครับมาใช้เส้นบางนาตราด แล้วก็ใช้เส้นบ้านบึงมุ่งหน้าสู่อำเภอแกลง ไม่นานเราก็มาถึงหาดคุ้งวิมานกันนะครับ ช่วงเย็นๆพอดี พอมาถึงนะครับสิ่งแรกที่สัมผัสได้นั่นก็คือลมทะเลที่พัดเข้ามากระทบใบหน้ากลิ่นอายของทะเลที่นานๆครั้งเราจะได้สัมผัสเมื่อมีโอกาสได้ผ่านมาทำให้ผมเนี่ยนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กนะครับผมชอบเล่นน้ำทะเลมากและมีความทรงจำที่ดีกับทะเลกลิ่นอายของทะเลในยามค่ำคืนที่กลายเป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับในความงดงามของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความน่าค้นหา เนื้อทรายเม็ดละเอียดที่อยู่ใกล้กับผืนน้ำที่รอให้คลื่นกระทบเข้าฝั่งอย่างเป็นละลอกละลอกบรรยากาศแสนอบอุ่นนะครับเงียบสงบในเมื่อทะเลในยามค่ำคืนเสียงเกลียวคลื่นและก็ลมทะเลที่ซัดเข้าฝั่งเนี่ยมันส่งเสียงกระแทกกับสายลมที่พร้อมที่จะพัดพาเม็ดทรายเข้ามายังชายหาดเสียงคลื่นกระทบฝั่งสายลมและเกลียวคลื่นกับท้องฟ้าอันมืดมิดแต่กลับเห็นความสว่างของธรรมชาติจากดวงดาวบนท้องฟ้าซึ่งทำให้กลิ่นอายของน้ำทะเลเนี่ยเต็มไปด้วยความเค็มที่แฝงไปด้วยความดุดันในเวลาเดียวกัน
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงให้มันไอ้นี่
มีความรู้สึกว่ามันร้อนกว่าเตาที่บ้านอีก
ไม่
โอ้
เกือบไหม
ไม่ใช่แค่สุก
กิจกรรมของเด็กๆในช่วงค่ำคืนเขารู้ได้เลยนะครับว่าจะต้องมีปิ้งย่างอย่างแน่นอนเพราะกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมและก็มีบทสนทนากันวันนี้เรามีกุ้งนะครับมีปลาที่จะนำมาย่างเป็นอาหารในช่วงเวลาค่ำคืนต้องขอขอบคุณเต็นท์ข้างๆด้วยนะครับที่นำกุ้งมาให้เพิ่มอีกต้องขอบคุณจริงๆครับทะเลเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของมนุษย์นะครับที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และก็ความสนุกสนาน เต็มอิ่มนะครับอัดแน่นด้วยความสุขในช่วงเวลากลางวันนั้นพระอาทิตย์จะคอยดูแลชายหาดให้สดใสและก็เต็มไปด้วยความสดชื่นแต่เมื่อดวงอาทิตย์เนี่ยลาลับขอบฟ้าไปเหล่าดวงดาวและยิบระยับที่จะมาพร้อมกับดวงจันทร์ซึ่งส่งแสงสว่างไสวบรรเลงเพลงรักแห่งท้องทะเลให้เราได้ชมอย่างน่าหลงไหลกลิ่นของต้นมะพร้าวนะครับซึ่งจะชูคอลอยเด่นกลิ่นอายของชายหาดและทะเลในยามค่ำคืนเนี่ยดึงดูดใจให้ใครต่อใครเนี่ยอยากจะลงไปเล่นน้ำให้อย่างชุ่มฉ่ำปอดเป็นความงดงามที่สวรรค์สร้างสรรค์ขึ้นมาในช่วงเวลาค่ำคืนช่วงเวลาแห่งความสงบที่แท้จริงของทะเลที่โอบล้อมการได้มานั่งพักผ่อนที่ริมชายหาดกลิ่นทะเลในยามค่ำคืนที่โชยมาตามสายลมกลิ่นแห่งความสุขได้อบอวลไปทั่วบริเวณเสียงดนตรีที่ขับกล่อมจากท้องทะเลที่มาจากเสียงคลื่นนั้นช่างเป็นเสียงที่ไพเราะสนอหูเป็นอย่างยิ่งความสุขที่แสนจะอบอุ่นใจเหมือนท้องทะเลกำลังปลอบประโลมและก็โอบกอดเราด้วยความรักกลิ่นของความห่วงใยที่พัดผ่านกับเสียงคลื่นไอน้ำที่กระเซ็นขึ้นมาเล็กน้อยช่างเย็นใจและก็ประทับใจจริงๆเลยนะครับ เกลียวคลื่นของทะเลในยามเช้ากับแสงแดดอ่อนๆแม่ลูกกำลังปีนป่ายก้อนหินกันเพื่อชมความงามของท้องทะเลผมรีบหาโดรนในทันทีทะเลสีครามนะครับตัดกับสีทองของแสงแดดนะครับซึ่งเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นักลมทะเลพัดเข้าฝั่งพาเอาเกลียวคลื่นมาด้วยผมเริ่มหลงรักทะเลแล้วสิครับชาวบ้านเริ่มออกหาปลากันในยามเช้าบ่งบอกถึงวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของคนที่นี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ
Easy come, easy go. No need to fight about it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat, it's no sweat.
ในยามเช้านะครับเด็กๆออกเดินเล่นชมความงามของชายทะเลและก็โขดหิน กับเสียงคลื่นที่ซัดเข้ากระทบฝั่งจุดกางเต็นท์เนินนางพญานะครับมีสถานที่สวยๆแบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมกันใครที่ชอบตกปลาก็เตรียมมาได้เลยนะครับหรือใครที่ชอบการพายเรือจุดกางเต็นท์ก็เราก็มีเรือไว้คอยให้บริการด้วยนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดที่หาที่พักที่จันทบุรีก็มาพักกันที่นี่ได้เลยนะครับห้องน้ำสะอาดมีไฟฟ้าให้ใช้ธรรมชาติสวยงามกางเต็นท์ติดกับชายทะเลได้เลยนะครับหัวละ100บาทค่าไฟ50บาทหรือถ้าใครมีแอร์มาด้วยก็ขอค่าไฟขึ้นเป็น100บาทด้วยนะครับ
เห็นเป็นเส้นๆเหนียวแต่มันแข็งมากเลยนะ เออ อะไรคนจะล้างมือน้ำไม่มา ไปถึง อันนี้ต้องไป
นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะทำตัวให้มันสโลว์ปล่อยใจให้ล่องลอยความสุขอยู่แค่เอื้อมถือว่าเป็นการชาร์จไฟให้กับชีวิตนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพลังเพื่อจะไปต่อสู้งานและโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะครับเสียงคลื่นเนี่ยซัดกระทบเข้าฝั่งเหมือนกับพัดพาเอาวันเวลาอันเลวร้ายลงไปด้วยน้ำทะเลที่ใสสะอาดราวกับกระจกที่สะท้อนความเป็นจริงของชีวิตที่มีทั้งทุกข์และสุขและอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาเหมือนดังเกลียวคลื่นที่ม้วนตัวเข้ามากระทบกับชายฝั่งแต่เมื่อนั้นนะครับก็ยังมีท้องฟ้าที่คอยมองลงมายิ้มให้กับชีวิตน้อยๆที่ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมาครับ
ได้ตั้งชื่อยังยังไม่มีชื่อครับ เหรอ คิดไว้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรครับเคยลองไว้หลายชื่อเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้มันจะเหมาะหรือเปล่าชื่อเดิมๆมันชื่อท่าโลงอ่ะนะผมไม่เลยไม่
คุยกับน้องตุ้มนะครับผู้ดูแลที่นี่อยู่พอดีไมค์แบตเตอรี่หมดเราไม่ทราบเสียงก็เลยไม่มีน้องตุ้มบอกว่าที่นี่นะครับเราเป็นกันเองมากๆเลยทำได้ทุกอย่างแต่ของงดเสียงดังตอน4 ทุ่มก็พอน้องตุ้มยังบอกอีกว่านะครับใครที่ชอบนั่งชิลๆชายทะเลก็สามารถนั่งได้เลยนะครับมีแสงสว่างจากไฟฟ้าเนี่ยให้เป็นจุดๆไปในอนาคตเนี่ยฮะจะมีการทำการปรับปรุงเพื่อรองรับกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอีกเยอะจุดกางเต็นท์เนินนางพญานะครับเป็นช่องลมระหว่างเขาพอดีลมจะพัดทั้งคืนอากาศไม่ร้อนนะครับสามารถนอนฟังเสียงคลื่นได้ตลอดทั้งคืนเลยครับพิกัดนะครับง่ายที่สุดเลยเพียงคุณมาที่จุดชมวิวเนินนางพญาอยู่บนจุดชมวิวเนี่ยมองลงมาแค่100 เมตรเท่านั้นเองนะครับในช่วงกลางคืนนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปชมจุดชมวิวนั่งดื่มนั่งชิลกันข้างบนได้เลยอาหารการกินพร้อมสรรพนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวรองรับกันตลอดทั้งคืนมีร้านอาหารเปิดให้บริการตลอดทั้งคืนด้วยนะครับ สายๆนะครับในช่วงที่ฝนตกเนี่ยเราก็นั่งรถสกายแล็บเพื่อจะไปชมเจดีย์กลางน้ำกันซึ่งอยู่ห่างจากจุดกางเต็นท์ประมาณ500 เมตรค่าบริการรถสกายแล็บก็คนละ10 บาททั้งไปและกลับครับ เจดีย์บ้านหัวแหลมนะครับตั้งอยู่ใกล้ที่ท่าเทียบเรือประมงของบ้านหัวแหลมอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนี่แหละครับความโดดเด่นที่น่าสนใจก็คือเป็นเจดีย์สีขาวเก่าแก่นะครับตั้งอยู่บนโขดหินกลางน้ำทะเลชาวบ้านเรียกกันว่าเจดีย์บ้านหัวแหลม เป็นเจดีย์ที่มีอายุกว่า200 ปีเชื่อกันว่าสร้างไว้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวประมงโดยจะมีสะพานไม้เนี่ยพาดผ่านโขดหินน้อยใหญ่ยื่นยาวออกไปในทะเลระหว่างทางประมาณ50 เมตรเพื่อเป็นทางเดินไปสักการะเจดีย์บ้านหัวแหลมครับ เจดีย์บ้านหัวแหลมนะครับตั้งอยู่ในเส้นทางกับเดียวกับจุดชมวิวเนินนางพญาสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจันทบุรีนี่แหละครับเมื่อถึงจุดชมวิวเนินนางพญาก็ต่อมาประมาณสัก1 กิโลเมตรก็จะถึงจุดท่าเทียบเรือของ เจดีย์บ้านหัวแหลมเมื่อมาถึงท่าเทียบเรือปุ๊บเนี่ยจอดรถไว้บริเวณลานจอดรถจากนั้นก็นั่งรถสกายแล็บนะครับมาที่ท่าเทียบเรือค่าบริการ10 บาทไปและกลับโดยมีสะพานไม้ริมฝั่งเป็นท่าเทียบเรือให้เดินเข้าไปเพื่อสักการะที่จุดสักการะเจดีย์ครับ ระหว่างทางนะครับก็สามารถที่จะถ่ายรูปชมวิวทะเลไปเรื่อยๆจนถึงลานสักการะบูชาถวายรูปธูปเทียนพวงมาลัยดอกไม้ตามศรัทธานะครับจากลานสักการะจะมองเห็นเจดีย์สีขาวบนโขดหินไม่ไกลหากมาเที่ยวในช่วงเย็นๆนะครับเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวสวยๆนะครับเอาไว้สำหรับใครที่ก็ตามที่แวะมาเที่ยวหาดคุ้งวิมานหรือว่าจุดชมวิวเนินนางพญานะครับก็สามารถไปเที่ยวที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะครับความโดดเด่นของจุดชมวิวบ้านหัวแหลมเนี่ยก็คือสะพานไม้ที่ทอดยาวไปกลางทะเลนะครับระยะทางประมาณ50 เมตรเป็นสะพานที่สร้างขึ้นด้วยพลังแห่งศรัทธาของชาวบ้านเป็นทางเดินเพื่อไปสักการะเจดีย์บ้านหัวแหลมแต่สะพานไม้เนี่ยยาวไปไม่ถึงเจดีย์และจะสามารถเดินไปถึงก็ต่อเมื่อช่วงที่น้ำมันลดนะครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่อายุประมาณ200 ปีสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นมาเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมงเขา ช่วงเวลาที่ถ่ายภาพให้สวยนะครับก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับเพราะว่าอากาศเย็นๆนะฮะแสงได้ก็สามารถถ่ายเจดีย์ได้สวยงามครับ ยิ่งไปชมช่วงที่พระอาทิตย์ตกนะครับจะสวยมากๆเลยนะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ในจังหวัดจันทบุรีนะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวนี่เข้าไปเยือนพร้อมเก็บภาพเช็คอินปักหมุดบรรยากาศสวยๆกลางทะเลไฮไลท์เด็ดนะครับจุดชมวิวบนโขดหินกลางทะเลที่คุณสามารถชวนเพื่อนแล้วก็ชวนแฟนมาชมบรรยากาศที่สวยงามในตอนช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าจะเป็นช่วงเย็นๆตอนพระอาทิตย์ตกดินก็ได้นะครับบรรยากาศสุดจะโรแมนติกจริงๆจุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลมนะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าชมความสวยงามเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนาจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจันทบุรีที่มีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเยือนกันอย่างมากมายโดยมีไฮไลท์อยู่ที่จุดชมวิวสวยบนโขดหินกลางทะเลท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกแถมยังตั้งห่างจากจุดชมวิวเนินนางพญาเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นจึงทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถแวะมาได้ทั้งสองแห่งแบบไม่เสียเที่ยวอย่างแน่นอนเลยนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับน้องอ๋อมและก็น้องข้าวปุ้นเนี่ยได้ไปถ่ายภาพหินที่เป็นรูปแมวน้ำที่กำลังเล่นลูกบอลแล้วก็รูปสิงโตนะครับซึ่งอยู่ตรงหน้าจุดกางเต็นท์ของเรานั่นแหละครับธรรมชาติสร้างความลงตัวมาให้ได้เหมาะเจาะมากๆเสมือนว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่มอบให้เลยนี่กำลังจะเป็น Amazing จันทบุรีนะครับจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งถึงความสวยงามมาจันทบุรีมีอะไรดีๆให้ชมอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ผมดีใจนะครับที่น้องอ๋อมเนี่ยรักการถ่ายภาพฝีมือของเธอเนี่ยเริ่มดีขึ้นตามลำดับในอนาคตเนี่ยผมหวังว่าเธอจะต้องเก่งกว่าคุณพ่อของเธอแน่นอน ผมเริ่มให้เธอใช้กล้อง Sony A7 Mark III นะครับแล้วก็เธอเริ่มฝึกใช้เลนส์เธอบอกว่าเธอชอบภาพแบบ Portrait ดังนั้นผมจึงจะให้เธอฝึกระยะ 85 f 1.8 เลยครับ พอมาถึงช่วงเย็นๆนะครับก็เป็นช่วงที่สำคัญและก็เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวทะเลนั่นก็คือการได้ลงทะเลเอาตัวเราไปแช่กับความเค็มได้ชิมน้ำทะเลบ้างก็ถือว่าเราเนี่ยได้มาถึงทะเลแล้วครับคุณมัมและก็น้องข้าวปุ้นเนี่ยลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานให้สมกับที่ไม่ได้มานานคลื่นทะเลวันนี้นะครับไม่แรงมากนักกำลังน่าเล่นแต่มีลมฝนพัดเข้ามาตลอดเวลาทำให้รู้เลยว่านะครับอีกไม่นานเนี่ยฝนจะต้องตกลงมาอย่างแน่นอนหลายคนคงเคยมาเล่นน้ำทะเลขณะฝนตกต้องขอบอกเลยนะครับว่าสนุกมากๆครับเราอยู่ที่จันทบุรีจน 4 โมงเย็นนะครับก็เดินทางกลับกรุงเทพโดยได้ใช้เส้นทางเดิมคือวิ่งเข้าอำเภอแกลงแล้วก็วิ่งเข้าอำเภอบ้านบึงครับแล้วก็มาถึงมอเตอร์เวย์วันนี้รถไม่เยอะเหมือนตอนมานะครับขับกันได้แบบสบายไม่นานเราก็มาถึงกรุงเทพครับ
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
คลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อคลิปใหม่มาคุณจะรู้ก่อนใครทันทีและเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right.